ภาษาจีนสร้างมิตรภาพกับอันอันเหล่าซือตอนที่3ยินดีที่ได้รู้จัก你好สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาภาษาจีนสร้างมิตรภาพกับอันอันเหล่าซือ จิ๊บเสียวเจีย และจ๊อบเซียนเซิงร่วมสร้างสรรค์你好你们สวัสดีค่ะ วันนี้เหล่าซือจะทบทวนบทสนทนาแนะนำตัวกันนะคะ แล้วก็จะเพิ่มคำสุภาพที่ว่า ยินดีที่ได้รู้จักในภาษาจีนนะคะ ว่าเขาพูดกันอย่างไร ก่อนอื่นลองทวนบทสนทนาการถามชื่อกันก่อนดีไหมคะ
ดีเลยค่ะ你好先生你叫什么名字
我叫จ๊อบ你呢小姐你叫什么名字
我叫จิ๊บ
很好大家เก่งมากเลยค่ะทุกๆคน ทีนี้เราจะเพิ่มคำว่า ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ เพิ่มเข้าไปหลังจากที่เราทราบชื่อกันแล้วนะคะคำว่ายินดีที่ได้รู้จัก ภาษาจีนจะใช้ว่า认识你我很高兴认识你我很高兴คำว่า认识你แปลว่าการได้รู้จักเธอ我很高兴แปลว่า ฉัน หรือผมรู้สึกยินดี หรือมีความสุขยิ่งค่ะ ลองทบทวนสิคะ
你好先生你叫什么名字
我叫จ๊อบ你呢小姐你叫什么名字
我叫จิ๊บ
认识你我很高兴
认识你我也很高兴。
很好จิ๊บเสียวเจียจะสังเกตว่าผู้ตอบกลับจะเพิ่มคำว่าเหย่เข้าไปนะคะเหย่แปลว่าเช่นกันค่ะ ก็คือเมื่อเพิ่มคำว่าเหย่เข้าไปแล้วก็จะแปลว่า ฉันหรือผมก็รู้สึกยินดีที่ได้รู้จักเธอเช่นกันค่ะ认识你我也很高兴พบกันใหม่ตอนต่อไปเสี่ยชื่อใจเจียน
再见。